สารองค์สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส โอกาสวันสื่อมวลชนสากลครั้งที่ 55 วันอาทิตย์ที่ 1 สิงหาคม คริสตศักราช 2021 มาดูสิ ยอห์น บทที่ 1 ข้อที่ 46 การติดต่อสื่อสารโดยการพบปะบรรดาผู้คน ดังที่พวกเขาเป็นอยู่ พี่น้องชายหญิงที่รัก คำเชื้อเชิญให้มาดูสิ ซึ่งเป็นภาคหนึ่งของการออกไปพบปะของพระเยซูเจ้ากับบรรดาสานุศิษย์ และ ยังเป็นแนวทางสำหรับทุกการติดต่อสื่อสารของมนุษย์อย่างแท้จริง เพื่อที่จะเป่าประกาศความจริงแห่งชีวิตที่กลายเป็นประวัติศาสตร์ มีความจำเป็นที่ก้าวข้ามทัศนคติที่ชะล่าใจว่า เรารู้แล้วถึงเพียงแค่บางสิ่งบางอย่าง แต่เรา จำเป็นต้องออกไป และดูสิ่งเหล่านั้นด้วยตัวของพวกเราเอง ใช้เวลากับบรรดาผู้คน รับฟังเรื่องราวของพวกเขา และเผชิญหน้ากับความเป็นจริง ซึ่ง จะมีสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกประหลาดใจอยู่เสมอ เปิดดวงตาของเราด้วยความอัศจรรย์ในสิ่งที่เรามองเห็น ให้มือของเรา ได้สัมผัสกับความสดใหม่ และพลังเหล่านั้น ดังนั้นเมื่อผู้อื่น ได้อ่านสิ่งที่เราเขียน พวกเขาก็จะได้สัมผัสถึงความมหัศจรรย์ของชีวิตได้ด้วยตนเองด้วยเช่นกัน นี่เป็นคำแนะนำของท่านบุญยราศีมานูเอล โรซาโน การิโน ดังนั้น ในปีนี้ องค์สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสขอมอบสารนี้ ด้วยคำเชื้อเชิญ มาดูสิ ซึ่ง สามารถเป็นแรงบันดาลใจสำหรับทุกงานสื่อสารมวลชนที่มุ่งมั่นให้มีความชัดเจนและซื่อสัตย์ในสื่อทางอินเทอร์เน็ตในการเทศสอนประจำวันของพระศาสนจักรและในการสื่อสารมวลชนทางการเมืองหรือทางสังคม มาดูสิ นั่นเป็นแนวทางที่ความเชื่อของคริสตชน ได้ถูกถ่ายทอดสื่อสารมาโดยตลอด จากช่วงเวลาที่ได้พบปะกันครั้งแรก ที่ริมฝั่งแม่น้ำจอร์แดนและที่ทะเลสาบกาลิลี พระวรสารเป็นเรื่องราวข่าว มาดูสิ เป็นพระดำรัสแรก ที่พระเยซูเจ้าตรัสกับสานุศิษย์ที่อยากรู้เกี่ยวกับพระองค์ หลังจากที่ได้ทรงรับพิธีล้างในแม่น้ำจอร์แดน พระองค์ทรงเชื้อเชิญพวกเขาให้เข้ามามีความสัมพันธ์กับพระองค์ กว่าครึ่งศตวรรษต่อมา เมื่อท่านยอน ซึ่งเวลานี้เป็นชายชรานิพนธ์พระวรสารของท่านเอง ท่านจดจำรายละเอียดสลักสำคัญหลายเรื่อง ที่แสดงให้เห็นว่า ท่านปรากฏตัวอยู่ในเหตุการณ์ที่ท่านรายงาน และแสดงให้เห็นถึงผลที่ประสบการณ์นั้น มีต่อชีวิตของท่าน นั่น เป็นเวลาประมาณ10 ชั่วโมง ท่านบันทึกไว้คือเวลาประมาณบ่าย 4 โมง วันรุ่งขึ้น ท่านยอนบอกเราด้วยว่าฟิลิปบอกนาธานาเอลเกี่ยวกับ การพบปะกับพระเมสสิยา เพื่อนของเขาไม่เชื่อและถามว่า จะมีอะไรดีมาจากนาซาเรตได้หรือ ฟิลิปไม่ได้พยายามเอาชนะเขาด้วยเหตุผลที่ดี แต่เพียงบอกเขาไปว่ามาดูสิ นาธานาเอล ได้ไปและดู และ จากช่วงเวลานั้นชีวิตของเขาก็เปลี่ยนแปลงไป นั่นคือวิธีที่ความเชื่อของคริสตชน เริ่มต้นขึ้น และมีการติดต่อสื่อสารกัน ดังความรู้เกิดขึ้นโดยตรงจากประสบการณ์ที่ไม่ใช่จากคำบอกเล่า ไม่ใช่เพราะคำพูดของท่านทำให้เรามีความเชื่อ เรามีความเชื่อ เพราะเราได้ยินกับตนเอง ชาวเมือง จึงบอกหญิงชาวสมาเรียหลังจากที่พระเยซูเจ้าประทับอยู่ในหมู่บ้านของพวกเขาแล้ว มาดูสิ เป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดในการทำความเข้าใจสถานการณ์ เป็นการทดสอบที่ซื่อสัตย์ที่สุด สำหรับทุกข่าวสาร เพราะเพื่อที่จะรู้นั้น เราจำเป็นต้องเผชิญหน้าเพื่อให้คนตรงหน้าได้พูด เพื่อให้คำยืนยันของเขา หรือเธอนั้นส่งมาถึงเรา กรุงโรม ณ มหาวิหารนักบุญยอนลาเตรัน วันที่ 23 มกราคม 2021 โอกาสเตรียมระลึกถึง นักบุญฟรังซิสเดซา สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส